Insight News เจาะลึกข่าวสารสาระรอบตัว สวัสดีค่ะ นี่คือ insight News ลำปางแลนด์สไลด์ บทพิสูจน์พฤติกรรมการเลือกตั้งเปลี่ยนไป 11 กรกฎาคม 2565 นายไพศาล พืชมงคล อดีตกรรมการผู้ช่วยรองนายกรัฐมนตรี พลเอกประวิตร วงษ์สุวรรณ โพสต์ข้อความผ่านเฟซบุ๊ก Paisal Puechmongkol แสดงความคิดเห็นเกี่ยวกับผลการเลือกตั้งซ่อมสส.เขต 4 จังหวัดลำปาง ซึ่งชัยชนะตกเป็นของผู้สมัครจากพรรคเสรีรวมไทย มีเนื้อหาดังนี้ ผลการเลือกตั้งลำปางเมื่อวานนี้ที่พรรคเสรีรวมไทยชนะแบบแลนด์สไลด์เป็นบทพิสูจน์อีกครั้งหนึ่งแล้วว่า พฤติกรรมในการเลือกตั้งเปลี่ยนไปแล้ว ประชาชนจะไม่คำนึงว่าใครลงสมัครสส.ไม่ว่าจะเป็นแบบเขตหรือบัญชีรายชื่อ แต่จะเลือกผู้สมัครหรือพรรคเพื่อให้ได้นายกที่ต้องการ และเพื่อจะไม่ให้คนที่ไม่ต้องการเป็นนายก ผลการเลือกตั้งลำปางบอกชัดว่าประชาชนมีฉันทามติไม่เลือกพรรคที่สนับสนุนรัฐบาลแล้ว จะกดดันต่อพรรคภูมิใจไทยและพรรคประชาธิปัตย์อย่างหนักหน่วง ส่วนพรรคเศรษฐกิจไทยก็เห็นจะต้องชัดเจนกันแล้ว เรื่องนี้ไม่ใช่เรื่องที่จะมาทำ IO เอาแพ้ชนะกัน แต่เป็นเรื่องการดำรงอยู่หรือความล่มสลายของบ้านเมืองโดยแท้ พึงใคร่ครวญจงหนัก นายไพศาลกล่าว ขอขอบคุณข้อมูลดีๆจากแนวหน้า อย่าลืมกดติดตามหรือฝากคอมเมนต์ได้นะคะ สวัสดีค่ะ